เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ตอนนี้เราก็กลับมาต่อกันใน part ที่สามของ Alien Shooter Reload ภาคสอง ไหนดูสิ มันให้เราทำอะไร
Uh-oh. Problem. Someone just tried to activate the base's self-destruct routine. Let's see. Yep, we have access to that sector. Hurry. Move your ass.
โอเค ไม่รู้แหละ แต่ขอซื้อของก่อน อยากได้ปืนจังเลยนะ มีเงินตั้งเจ็ดพันแน่ทุกคน โอ้โห ปืนพวกนี้มาหาแพงแพง เอ เค ก็น่าสน เรามีเท่าไหร่นะ เจ็ดพัน บวก ห้าพัน อุ๊ย ได้นะ ได้เลย ได้เลย ปืนนี้ได้เลย แต่ว่า อืม รู้สึกว่าด่านนี้มันจะโหดอยู่ อยากติดปืนไฟไปแล้วนะ เอาไงดี หรือว่าเราควรที่จะเซฟงบไว้ก่อนดีไหม ใช่ เซฟงบไว้ก่อนเลยเนาะ กล่องพยาบาลสักกล่องหนึ่งเพื่อความสบายใจ <laughs> สองพันหนึ่งเลยอะ โอ้ย แพงจังเลย เจ็ดร้อย โอเค พอละ แค่นี้แหละ เพื่อความสบายใจ เพิ่มอะไรไม่ได้นะ โอเค ไปกันเลย ไหนดูซิ โอ้ สภาพนี่ ไม่ค่อยน่าจะปลอดภัยเท่าไหร่เลยนะ โอ้โห มาถึงก็เอาเลยเหรอ โอ้ย เมื่อกี้ลืมอัพเกาะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อยากยิง อยากยิงถัง น่า นี่แหละ เอาละ อุ๊ย โอ้ มีกำแพง โอ้ ของดี ของดี ไปครับ โอ้โห ไอ้ที่ตัวใหญ่ พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม โอ้ยน่าเก็บถังไว้ยิงมันเนาะ เสียดาย ไม่ได้เก็บถังไว้ ยิงสู้ได้ไหม ยิงสู้ได้อยู่ เกาะเราจะหมดนะ เดี๋ยวเราไป เติมเกาะก่อน เมื่อกี้ลืม เลือดไอ้ตรงเนี้ย สงสัยว่าเก็บได้ไหม โอ้เก็บได้ โอ้ เลือดฟรี เราสามารถกลับมาตรงนี้ได้ทุกเมื่อนะ โอเค ไปครับ ไม่มีของให้ฟาร์มเงินเลยเหรอ ไป โอ้ ตกใจหมด โอ้โห ไปครับ ไปครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ไอ้ตัวนี้อีกแล้ว ไม่ชอบเลย แต่ว่า ถ้าเป็นปืนก่อนหน้านี้นะ เราคงสู้มันไม่ได้อะ แต่ตอนนี้ปืนนี้สบายใจมาก โอ้โห ไปได้ทุกทิศเลย น่ากลัวจริงๆ ยิงมันยิงมันมันนะ ไม่เท่าไหร่หรอกนะ โอ้โอ้โอ้ เข้าไปทางนี้ก่อนละกัน เพื่อความสบายใจ สบายใจตรงไหนเข้ามาก็เจอแต่ไอ้พวกนี้ โอ้ ปิดก็ไม่ได้นะ ปืน ขอปืน ขอเงิน เฮ้ย คิดถูกแล้วที่มา เรียบร้อยครับ เก็บเก็บเก็บ โอ้ เก็บข้างในไม่ได้ เดี๋ยว ยิงก่อน มีแต่ปืน ไม่มีเงินเลยเหรอ เออ โอ้ หุย น่าสนใจ มันดีไหม มันดีไหม ทดสอบสิ โอ้ โอ้ หุย หุย แรงว่ะ หุย แรงว่ะ โอ้ย อย่างชอบ แต่ว่ามันต้องอยู่ในระยะใกล้ๆนะ โห เผามัน เออ อย่างเงี้ยได้อยู่ เลือดจะหมดแล้ว ใช้กล่องพยาบาลไปแล้วเหรอ โอ้ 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 เดี๋ยว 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 กล่องสุดท้ายแล้วนะ หนีก่อน หนีก่อน หนีไปเติมเลือดก่อน โอ้ อื้อหือ แย่ละ แย่ละ อยู่ยากแล้วทุกคน กี้ มันคือปืนอันไหน อันนี้ปะ ถ้าเกิดอันนี้ยังแรงขนาดนี้นะ เหมือนจะไม่ใช่ มันจะเป็นอันนี้ <laughs> อันนี้จริงๆด้วย ราคา หนึ่งพัน กว่า ถ้าเกิดปืนอันนี้ยังแรงขนาดนี้นะ โอ้ แรงนี่ว่ะ สี่สิบสองถึงหกสิบเจ็ด อะ นี่มันโคตรแรงเลยนี่ว่ะ บาซูก้า ปืนระเบิด น่าซื้อ น่าซื้อไปติดไว้เหมือนกัน จำใจ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอพวกนั้นเดี๋ยวใช้ปืนนี้ก่อน แล้วเหลืออีกสองชีวิตนะทุกคน จะ game over แล้ว ไปเลย ขอมาล้างแค้น นี่ ปืนแรง นี่โอ้ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เผาเลยสิ โอ้ ขอบคุณที่แจกปืนมาให้ มันดีมากๆ เก็บครับ เก็บ สวย มีอะไรอีกไหมอ่ะ อยากเก็บอีกอ่ะ รู้สึกว่ามันยังไม่พอ โอเค มันมีระเบิดเต็มไปหมดเลย เราคง
Arms Workshop. Access denied.
Workshop Access Deny ว้า มาแล้ว มาแล้ว ยิงมัน คิดว่าจะมีตัว โหดๆกว่านี้มาไหม คิดว่ามีเลย มีอยู่นะ โอ้ โอ้ มา เผามัน กระเด็นเลย ไปถึงเราเนี่ย โอเค โอ้ ปืนนี้แรงจริงๆ ช่วยได้เยอะ
Arms Workshop. Access denied.
จะบอกว่าเราต้องอยู่ตรงนี้แล้วเราต้องลงไปใช่ไหม อยากเข้าไปจัง <laughs> โอเค ไปกันต่อครับทุกคน เราอย่าประมาทเชียวนะ รู้สึกว่ามันจะอันตรายมาก โอเค โอ้ โอเคครับ เรียบร้อย ได้ปืน อยากได้ปืน แต่ว่า มันจะเข้าไปเอายังไง โอ้โห มันจะต้องอ้อมไปเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ เฮ้ย โอเคทุกคน เราหาทางมาได้ละ โอ้ เอ เค โอ้ กำลังอยากได้ปืนนี้อยู่เลย จะบอกว่าเกมนี้รอให้มันแจกก็คงจะไม่ได้อะ รอให้แบบไปเก็บของเองอะ น่าจะตายก่อน โอเค โอ้ โอ้โห สวยสิครับ อย่างนี้ มี มีอะไรให้เก็บไหม ไม่มี ทดสอบสิ ตัวใหญ่อะ โอเค อ้าว คิดว่าตายแล้ว โอเค เรียบร้อย ไปกันต่อ ยิงมัน เผามัน โอเค เรียบร้อย easy โอ้โห ของเยอะมาก อืม หวานเจี๊ยบ มีอะไรให้เก็บไหม มีอะไรให้เก็บไหม ถังขยะ โอ้ ถังขยะเปิดได้ด้วย โอเค ไม่ชอบเลย รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยสักนิดนึง ตายได้เลยนะ
Teleportation nest. Destroy them quickly. If you don't, those monsters will keep appearing.
เอ่อ อะไรอ่ะ ขอกองกำลังเสริม ขอรถ โอ้โห เอาออกไม่ได้ จะรอด จะเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ไปได้ยังไงกัน ยิงมันได้ไหม ยิงมันพังไหม มันจะพังไหม มันจะ โอ้โห ไอ้พวกนี้ไม่ดรอปของเลยเลย ตาย ตายเถอะ นี่มันอะไรกัน โอ้โห อย่า ขอเลือด ขอเลือดหน่อย จะไม่ไหวแล้ว เอ้ย ให้ตายเถอะ นี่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  โอ้โอเค ห้าสิบเองเหรอ น้อยไปเปล่า หรือว่าเราต้องทำลายไอ้ตรงกลางนี้กันนะ มัน โอ้โห มันยิงได้ช้ามากเลยอะ ไม่ได้แฮะ อ้าว ได้นี่ว่ะ โถเอ้ย แต่เราไม่มีชีวิตเหลืออยู่แล้วหรือเปล่า เป็นศูนย์แล้วนะ ของใครอะ ไม่เอา ไม่ไปได้ไหม เอาหายไปแล้ว อ้าว ชิป ให้เราทำอะไรอ่ะ
The self-destruction routine has been activated. It looks like two processing units are running the program.
ได้ระเบิดมาสองลูก ทำภารกิจเสี่ยงตาย
Destroy these units and I can deactivate the self-destruct sequence.
แล้วสินะ
Use some dynamite. That should do the trick.
ไม่รู้ยิงก่อน โอเค ไปกันเถอะ มันคงให้เราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไหนแน่เลย นี่ไง สองทางซ้ายขวา โอ้ โอ้โห มาเต็มเลย เราไม่มีชีวิตเหลือแล้ว ถ้า game over จะเป็นยังไงเนี่ย โอ้ ปืนมันไม่ได้แรงขนาดนั้น โอ้ ก็แรงอยู่ เดี๋ยว เรามีกี่หมื่นนะ เออ หรือว่าเราควรวิ่งฝ่าไปเลยดีนะ การสู้กับมันคงเป็นเรื่องอะไรที่โหดร้ายเกินไปหน่อย โอ้โห ไปหนี บอกแล้วการสู้กับมันเป็นเรื่องที่โหดร้ายจริงๆด้วย โอ้โห เลือดแทบหมด ขอแวะ เพื่อมีอะไรให้เก็บ แทบไม่มีอะบอกเลย หลบได้หลบ ซิกแซกได้อย่างเดียว โอ้ นี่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  เลือดจะหมดแล้วเนี่ย ว่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บมันแล้วกัน ไม่ไหวอะ โอเคเลือดเต็มแล้ว โอ้โห มันก็สู้อยู่นี่หว่า ร้อยครับ ไป เวลาเรามีจำกัด ตรงนี้มีเสบียงให้เก็บนะ เก็บไปให้หมดเลย โอเค เก็บ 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 ไม่มีปืนเหรอ ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห คิดถูกคิดผิดเนี่ย ที่สู้กับไอ้ตัวเนี้ย โอ้โห มีสองตัว ขอ ขอกล่องพยาบาลหน่อย มีไหม กล่องพยาบาลอะ มีไหมเนี่ย กล่องพยาบาลขอหน่อย ไม่มีเลยเหรอ โอ้ เลือดมันจะหมดแล้วเนี่ย กลับก่อนแล้วไหม ทันไหม ถ้าเกิดเราจะวิ่งกลับไป วิ่งกลับไปไม่ได้ งั้นเราก็ไปเติมเลือดจากอีกที่หนึ่งก็ได้ อ่า โอเค ได้เลย ได้เลย ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะ ไป ลุยกันต่อครับ ในเมื่อกลับไปไม่ได้ก็ต้องเติมเลือดอย่างนี้แหละ โอเค เกาะพร้อม ทุกอย่างพร้อม เราก็ลุยกันเลย เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว อีกสองนาที อีกสองนาที โอ้โห โอ้โห ทุก คน
Someone just tried to activate the base's self-destruct routine.
เราตาย <laughs> เราเก็บโอเวอร์ไว้เมื่อกี้
Let's see.
เดี๋ยวไปเจอกันตรงเมื่อกี้เลย
Yep, we have access to that sector. Hurry.
อีกที โอเค
Move your ass.
ทุกคนเพิ่มเติมนิดนึงนะ คือเราเพิ่งเห็นว่าเราไม่ได้ใส่ตัวนี้ แล้วใส่เข้าไปแล้วมันก็บวกค่าสถานะ เพียบเลย แล้วก็ มันขายได้ราคาแพง โอเค ที่จะบอกมีแค่นี้แหละ ทุกคนเราจะขาย เอ เค เพื่อมาซื้อกับไอ้ปืนนี้ เอ้ย เราจะขาย เอ็ม สิบหก ปึ๊บ แล้วก็มาซื้อปืนนี้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราเทพแล้ว เดี๋ยวไปเจอกัน ทุกคน เรากลับมาที่หน้าร้านค้าอีกแล้ว เพราะเราไปเก็บปืนนี้มาแล้วเราก็จะขายมัน แล้วก็จะขายปืนนี้ เพื่อซื้อปืนนี้
Teleportation units. Destroy them quickly.
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มกันตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน
If you don't, those monsters will keep appearing.
ลุยมัน บอกเลย งานนี้ หวานหมู จะพังง่ายไหมเนี่ย ว่าต้องใช้ปืนอันนั้น โอเค น่าจะต้องใช้อันนี้ เรียบร้อยครับ โห ถึงกับใช้หลอดเลือดเลย จัดการมัน จัดการมัน อึ๊บ ถล่มเรียบร้อยครับ หมดแล้ว ใช้หลอดเลือดไปหนึ่งอัน <laughs> สองอัน เพิ่มเลือดก่อน โอเค อย่าบอกว่าต่อไปเราจะต้องสู้กับไอ้ตัวนี้เนี่ย เราจะไหวเหรอ มีเวลาเจ็ดนาที ในการวางระเบิด กว่าเพื่อนจะเดินมาอีก นี่ ความเป็นความตายนะนี่ เดินช้าจังเลย
The self-destruction routine has been activated. It looks like two processing units are running the program.
รู้แล้ว รู้แล้ว เปิดหน่อย เปิดหน่อยจะเข้าไปเอา
Destroy these units and I can deactivate the self-destruct sequence.
ของ
Use some dynamite. That should do the trick.
โอเค โอ้ ได้กล่องพยาบาลอะไรไม่รู้ เหมือนแต่ละรอบที่ยิงเปิดกล่องมันจะได้ไม่เหมือนกันนะเนี่ย จากความรู้สึกเฉยๆ เกาะเราจะหมดแล้ว เติมเลือดก่อน แล้วก็ไป เราจะค่อยๆไป เราต้องรีบไหม แต่ถ้าไม่รีบก็อาจจะไม่ทันนะเนี่ย เอาไงดีวะ ลองดูก่อนแล้วกันนะ เจอตัวใหญ่ก็ใช้อีกปืนหนึ่ง เจอตัวเล็กก็จะใช้อีกปืนหนึ่ง นี่แบบนี้ แค่นี้ แต่ตัวเนี้ยน่ารำคาญมาก โอเค ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปก็น่าจะพอได้อยู่มั้ง โอเค เก็บของ เก็บของ โห มันยิงหนักอยู่นะเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้สิ จะทำไงดี อ่ะ ยิงก่อน ลองดูไหม โอ้โห โอ้โห ตายเลยเหรอ งั้นแสดงว่าเราไม่ควรสู้กับมันอย่างแรง ไม่ใช่ แค่เครื่องมันระเบิดเฉยๆ โอเค ไอ้นี่ ชิ้นส่วนมันระเบิด มันก็เลยพาเราตายไปด้วย โอ้โห เสียดายหนึ่งชีวิต ยิ่งมีชีวิตน้อยๆอยู่ ใช่ครับ สี่นาที ขอของดีๆหน่อยได้ไหม แบบอะไรก็ได้แพงๆ <laughs> อยากได้ของแพงๆมากเลยตอนนี้ จะไปขาย โอเค เรียบร้อย มาเลย ดูเลือดสิ ดูเลือดสิ ดูเลือดลดสิ โอ้โห ถอยก่อนดีไหม ควร ควรกลับไปฮิวแล้วมาใหม่ นี่ กลับไปฮิวก่อนนะ เรียบร้อย ไปต่อครับ <laughs> ถ้าตัวเมื่อกี้มันระเบิด มันต้องยิงขนาดไหนกันนะ เอาเหอะ เวลาเหลืออยู่แค่นี้ ทำอะไรมากไม่ได้ละ ยิงมัน ยิงถังดีกว่า ยิงไกลจังเลยนะ เดี๋ยวถ้าเหลือหนึ่งนาที แล้วเรายังไปแบบไม่ใกล้เคียงนะ เดี๋ยวเราจะฝ่าไปละ ขอดูสถานการณ์ก่อน โอ้โห โอ้โห มีสายติดตามด้วย เวรมาก เอาไงดีวะ โอ้โห โอ้โห เก่งไปหมดแล้วเนี่ย กลัวนะนี่ โห เหลือหนึ่งชีวิตครับ ซื้อชีวิตได้ไหม <laughs> โอเค เรียบร้อย <sighs> ทำให้เรารู้ว่าเลือดเราอาจจะน้อยเกินไป อันนี้ อันนี้ใช้ยังไงอะ ถ้าใช้ทีนี่น่าจะเลือดเต็มนะเนี่ย ราคาแพงด้วย น่าเอาไว้ขาย <laughs>
All right. You canceled the self-destruct sequence. No disintegration on the menu today. Get back. I've got more work.
เราเพิ่งเห็นว่าตรงนี้ก็มีเลือดให้เราเก็บนี่ว่าทำไมเราไม่เก็บอ่ะ
Excellent work. With your help, it looks like we finally have a handle on this hellhole. You've helped us gather all the necessary information we needed. But Kate Leah's been abducted by those assholes. Here's what I think.
ให้ทำอะไรเนี่ย
I'll bet you a month's pay these alien freaks have some kind of leader controlling their actions. You might have noticed some of these things look like, well, dinosaurs. The eggheads around here think they are reincarnations of life that existed millions of years ago. Sounds like garbage to me, but who knows? Stranger things have happened. Those Magma Energy Corporation little information we do have. We have no choice to pursue it on our own terms. They aren't going to help, but we can't turn our backs on this threat. Let's move forward with what we have. Nicholas is waiting in the car. Move out. I'll follow you later.
Check out this assault vehicle. Family fun and massive firepower in one package. There's a secret entrance to the base, but a lot of those little freaks are running around. Use the car. Mow 'em down.
ทุกคน ยังไง part นี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ